เป็นเรื่องที่เยอรมนีอีกแล้วครับ หลายท่านก็จะจะเคยจำได้นะครับ เราก็รายงานข่าวค่อนข้างบ่อยเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีด้านไฮโดรเจนนะครับที่เยอรมนีนะครับ โดยเฉพาะยิ่งจากอุตสาหกรรมด้านเหล็กนะครับที่เขาอาจจะ ไม่ได้แค่ พัฒนาเรื่องของการลดการใช้พลังงานในจุดต่างๆใน supply chain แต่สิ่งนี้เรียกว่าเป็นเทคโนโลยี disruption เลยครับ คือเปลี่ยนเทคโนโลยีไปเลยครับ แล้วก็เชื่อว่าอีกแรงผลักดันหนึ่งคือตอนนี้เยอรมนีก็ประสบปัญหาเรื่องพลังงานอย่างมากนะครับ ณ ตอนนี้รถไฟฟ้าครับรถไฟครับรถไฟในเยอรมนีเนี่ยก็จะสามารถปล่อยการ ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนลงอีกด้วยการใช้พลังงาน Green Hydrogen ครับผม รถไฟฟ้าของเยอรมันอันนี้เนี่ยเราเรียกว่า Green Electricity ครับก็คือ เลิกการใช้พลังงานจากฟอสซิลครับเปลี่ยนมาเป็น Green Hydrogen ครับแล้วก็ภายในปี สองพันสามสิบ ครับเป็นเป้าหมายของหลาย ๆ ประเทศเนี่ยรัฐบาลเยอรมนีต้องการให้เครือข่ายรถไฟของประเทศเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้พลังงานเป็นรถพลังงานไฟฟ้าได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วในเดือนที่ผ่านมาเยอรมนีก็เปิดตัวรถไฟพลังงานไฮโดรเจนขบวนแรกของโลกครับใช้ชื่อว่า Coradia iLint นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยครับผลิตขึ้นโดยบริษัท Alstom ครับผมเป็นรถไฟฟ้าขบวนแรกของโลกเลยนะครับที่ใช้พลังงานจากเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนหรือว่า Fuel Cell นั่นเองครับผมเจ้ารถไฟฟ้านี้ก็สามารถที่จะลดการปล่อยมลภาวะได้เหลือเป็นศูนย์เลยนะครับไม่มีการปล่อยไอเสียไอที่ออกมาครับจะมีแต่ไอน้ำกับน้ำกลั่นเท่านั้นเองและไม่เกิดมลภาวะทางเสียงด้วยครับปัจจุบันครับรถไฟ Coradia iLint นะครับถูกนำมาใช้งานแล้ว สิบสี่ ขบวนครับแต่ละขบวนเนี่ยสามารถครอบคลุมระยะเดินทางได้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรแล้วก็ยังสามารถทำความเร็วได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าเร็วเพียงพอแล้วนะครับ ถ้าสามารถที่จะ นำมาใช้ได้นะครับในหนึ่งปีเนี่ยจะสามารถลดการใช้น้ำมันดีเซลลงได้ถึง หนึ่งจุดหก ล้านลิตรด้วยกันครับอันนี้จัดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในการใช้พลังงานกับยานพาหนะครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นว่าคนเยอรมนีเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดมากและโปรเจกต์ขนาดใหญ่แบบนี้แหละครับจะเป็นตัวพิสูจน์ว่า Fuel Cell หรือการใช้พลังงานจากไฮโดรเจนเนี่ยจะสามารถที่จะแพร่หลายแล้วก็มาเป็นอีกหนึ่งพลังงานทดแทนได้จริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าทำได้มันจะลดการปล่อยมลภาวะปล่อยก๊าซคาร์บอนลงได้อย่างมหาศาลเลยครับผม